ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้อก็เลยเลือกร้านนี้นะคะ พี่เสือไม่ทายให้อ้อเหรอ
อ่าเดี๋ยวเทสนี้ก่อน
ร้อยหนึ่งบ้านแล้ว
หนึ่งร้อยบ้านแล้ว เดี๋ยวแม่บอสจะออกมาแล้วนะคะ แม่บุญธรรม
เสื้อลิฟมีมีใช่ไหม
เอาได้ได้ได้
ฮะคืออะไรนะเขาบอกว่าเสื้อ
แม่
มาครับ
เสื้อลิฟมีใช่ไหมคือคืออะไร
ไม่เอานั่นละ
อะไรครับ
เปิดตัวแม่ ของพี่หวายมานี่เร็วแม่ลูกหวาย
แม่ของใครนะแม่ของใครนะ แม่ของพี่หวาย
เปิดแม่คุณพี่ลูกหวายสามสองหนึ่ง
โอ้ย วันนี้ขายอะไรกันลูก โอ้ย
แม่เป็นสาวน่าจะเฟี้ยวน่าดูดูจากรูป
ขายอะไรกันลูกวันนี้
น่าจะเป็นอดีตเมยากุซ่า
โอ้ไปไม่เป็นเลยครู สวัสดีครับเฮ้ยว่า
เฮ้ยมันไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัดตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนคู่กันคนไหนแม่เนี่ย
ฮะ ฮะ
หน้าเหมือนกันเลยอะเห็นไหม
ใช่แม่ยายทวด
ไม่ใช่แม่ยายทวด โอ้
อันนี้ยายจื้นปะเนี่ยยายจื้นปะเนี่ยรุ่นนี้น่าจะเป็นยายนะ ไม่ใช่แม่แล้ว
แม่ที่ออกไปลำบากด้วย แม่หรือยาย
น้องหวายขำกลิ้ง
ตอน
พาแกมาลำบากป่ะ
วันแม่เนาะวันแม่ แต่
รบกวนแม่แม่ๆช่วยกดด้วยนะคะ เพราะว่ายายแกจะไม่ไหวแล้วค่ะ ยืนนานไม่ได้ค่ะปวดเอว
แม่อยู่แก๊งยากุซ่ามาก่อนลูก
จริง สาวๆ น่าจะเปรี้ยวหน้าดูเลยแหละ ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะเป็นคนธรรมดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซื้อเถอะลงทุนขนาดนี้
ลงทุนขนาดนี้จริงๆ ช่วยหน่อยเถอะสักคนละหนึ่งไม่ถึงสอง
โอ้ย
พี่หวายจะหายใจไม่ออกแล้วทุกคน
โอ้ย มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วมา
ไม่ได้
สมัยสาวๆ แม่คงเก่านะสักเต็มตัวเลยขำก่อนนะเดี๋ยวกด
ตอนนี้ตอนนี้ปลาปลาร้าไปถึงกี่บ้านแล้วลูกเก้าสิบ
ยายจ๋า
วาย
กว่า
ว้าว
โอ้ยแม่มาแม่มาแล้ว ขอปลาร้าตะกร้าแตกได้ไหม
คุณยายครับ ขายมะขามหน่อยครับ เนมบังคับคุณยายเกินไปหรือเปล่า
เอาครับ
บีบคอยายสุดๆบีบคอยายสุดๆใช้แรงงานคนแก่
อันนี้ใช่ ไม่ใช้แรงงานเด็กนะ ใช้แรงงานคนแก่นะ น้ำปลาสองชุด น้ำปลาร้าใช่ไหมขำจนหยุด
กดก่อนเด้อกดก่อนเด้อ
แม่
ไปเข้าห้องน้ำเด้อ
กดก่อนเด้อ
ว้าว
95 ขออีก 5บ้าน
ปลาร้าอีกห้าบ้าน
ห้าบ้านค่ะ
ขออีก 5 บ้านเด้อสามขวด 150 บาท เอาไปเลยอีกหนึ่งคนเล็ก
รอบหน้าโคโยตี้ได้ไหมเขาบอก
ฮะ
พี่เสือเต้นกดสองออเดอร์
กดก่อนจ้า กดก่อนจ้า กดก่อนล็อกเป็นเกาะโคตี้อะไรก็ว่ากัน
กดก่อนกดก่อนพี่มิ้นพี่มิ้นกดก่อนนี่พี่เสือ
กดก่อนค่ะ กดก่อนค่ะ
เดี๋ยวกลับแหละ ทีมโคโยตี้พลอยบอก
กดก่อนค่ะคุณพลอยดุกดิก
ยายยายอย่าก้มมาก
ถุงกาแฟหก
ถุงกาแฟหก
โอ้ยดูกาแฟ
แฟคุณทวดยาย
นี่แหละยายแลมตัวจริง
เนี่ยยายแลมอ้าวขายมะ
เจ้าของเนี่ยอ่ะ
มะขาม
โปรโมทให้เขาหน่อย
อันนี้คืออะไร
มะขามดองยายแลม
เอ
ออมมะขามดอง
อ ที่ทานที่ยายทานบ่อยๆอ่ะ
เสือเต้นก่อน
อะเสื้อ
ให้ยายขายก่อน
ให้ยายขายก่อนอ่า
กดเลยเด้อกดเลยเด้อโปรโมชั่นดีๆ วันนี้ใน 8.8 เด้อ มีทั้งน้ำปลาร้ามีทั้งของดองมีทั้งแคบหมูนะ
ยายเป็น ยายเป็นคนอีสานเด้อ
ใช่ แล้วก็ลิฟต์ครับ
แล้วก็ลิป
ใช่
เนื้อลิปมีเป็นไซส์ไหมคะ
เสื้อลิฟต์มีเป็นไซส์ไหมอ๋อ
อ๋อเสื้อ
หรือว่าเป็นเป็น free size อันนี้เป็น free size ใช่ปะไม่น่ามีไซส์ให้ใช่ไหมครับ
มีไซส์ครับ
มีไหม
X XL กับ L XL กับ
มีครับ มี
มี
L
ครับ
เป็นไซส์ให้ใช่ไหมครับ
ค่ะระบุสีระบุไซส์มาที่ใบ
ระบุสีระบุ
หมายเหตุ
ออเดอร์
ไซส์ด้วยปลายออเดอร์นะครับปลายเหตุหมายเหตุ
ใช่ต้อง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 ระบุมาที่หมายเหตุออเดอร์นะคะ ไม่ทักเข้าหลังบ้าน
ยายต้องเคี้ยวหมากด้วยนะครับ
มาอยู่นี่
อ๋อ
ลิฟต์สั่งท้ายไลฟ์เนมบอก
อ๋อ โอเค
ทุกคนค่ะลิฟต์ให้ระบุสีระบุ ระบุสีระบุไซส์มาที่ใบออเดอร์นะคะ เพราะว่าถ้าทักมาหลังบ้านบางทีเราไม่ได้ตรวจสอบนะ
อ่าฮะถ้าสมมติว่า
สี่เก้า
เอ่อใครอยากได้เสื้อกดไปเลยห้าแท่ง
อ่าแล้วก็ใส่หมายเหตุด้วย
มันเป็นคลาสสี ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แบบ อาจจะไม่ได้ชอบทุกสี อาจจะมีแบบเออบางสีที่แบบชอบเป็นสีเดียวกันก็กดแบบหมายเหตุมาว่าเอาแบบเบอร์นี้สองสี แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแบบเบอร์นี้เบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย กดหมายเหตุมาได้เลยครับ แล้วก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปเลยแบบนี้ อันนี้ระบุไซส์ได้เนาะสรุปอ๋อนี่ระบุไซส์ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ระบุมาเราก็จะคละคละให้เลยนะคะ
ลากไปให้ อ่ะ
โอเค เราก็จะ
กวนกวนไปให้กวนกวนเขย่าเขย่าไปให้เด้อ
ผสม
ผสมผสาน
ยายเต้นยายแลมก่อนเดี๋ยวกดเพิ่ม
ยายเต้นยายแรมก่อนเดี๋ยวกดเพิ่มนะนี
นี่ไงยายแลม
น้องเขา
่
เนี่ย
กินไม่หยุดเลย
คนนี้คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยผลไม้ยายแลม
อ่า สั่งไปแล้วค่ะไม่ได้ระบุไม่เป็นไรครับ
อุ้ยลิปกลิ่นดีอ่ะ
ไม่เป็นไรครับโอเคค่ะ ขอบคุณครับพี่แอปเปิลขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
กดก่อนกดก่อนวันนี้ทำไมมันช้ามันอหย่างเนาะ
ระบบ ระบบ
ข้างหลังพวก
หา
ข้างหลังพวกเออโรงงานใหญ่ไม่พวกมากหน้าดู
ใช่ครับ ยายกินมะขามหน่อย
ไม่แต่ตั้งแต่มาตั้งแต่มาคือยังแตกไม่หยุดเลย
ก็
ไม่หยุดของจริง
เนม
จริง
เชื่อยายของอร่อย
เต้นด้วย
ให้ลูกค้ากินลูก
ยายยายท้องเบา
ยายกินมะขามหน่อย
ยายท้องเบา
ไหลอยู่เจ้าของยายไหมเนี่ย
ไล่
ปักอีเนม
ไล่ ไล่ไปเจ้าของยายไว้
ต้องมาให้ fitting ชุดแล้ว
แม่สักเต็มตัวเลย สักปลาร้าไปแล้วขอบคุณครับ
น้องเชอมีกี่สีลูกเสื้อ
เสื้อของใครคะ
ของอันเนี้ย เอ
ของบอสมีสองมีสองสีนะครับ
สองสี
มีสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวที่ขึ้นข้างบนหัวเลยนะครับ ทุกคน
แช่อิ่มยายกินไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ ยายยายยายทานแช่อิ่มแล้วท้องไม่ดีครับช่วง
ยายท้องบอดีตอนนี้
ยายอายุเยอะแล้ว
องุ่นดองตอนนี้เหลือแค่หกสิบถุง
หกสิบถุง
แล้วก็อะไรนะที่เราเหลือมะขามใช่ไหมมะม่วงหมดแล้วมะขามก็ประมาณสี่สิบนะคะสวัสดีแม่ฝ้ายค่ะ
อ่า
องุ่นก็อร่อยนะคะ
องุ่นก็อร่อยนะครับมะขามก็อร่อยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่องุ่นกับมะขามมะม่วงหมดแล้วนะครับ
ใช่เหลือไม่เยอะแล้ว
อ่า มะม่วงหมดไปแล้ว
น่ารักนะเนี่ยเสื้อ
อ่าเข้าหน่อยเข้าหน่อย
มีสีขาวกับสีดำ
อ่า น่ารักนะ
จริงๆองุ่นต้นทุนถูกกว่าทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าราคาก็ราคาเดียว
อันไหนเอาแต่ขายเท่ากัน
อ่า
ใช่
แต่ขายถูกมาก
ใช่ขายถูกมาก ตากหมูใครที่สั่งห้าถังนะคะ ได้ไปเลยเสื้อเติมเกม
เติมเก เติมเก เติมเก
อันนี้ถังเท่าไหร่นะ
ถังละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
สั่งละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
เติมเกนะคะ
ห้าถังได้เสื้อตัวนี้ไปเลย
เอา
ใช่
สีสีเดี๋ยวเราค้าไปให้
มีมีสีเดียวใช่ไหม
สี่สี
มีสีสี มีมีสีขาว สีดำ
สีแดง
สีแดง แล้วก็สี อันนี้เขาเรียกสีอะไรน้ำตาลปะ
กากีปะกากี กากี กากี สีน้ำตาลกากี
แต่สีนี้สวย
ใช่เราก็ชอบสีนี้เหมือนกัน สีสวยสวยทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ทรงมันสวยมาก มันดูแบบว่าดูแฟชั่น
แม่สั่งปลาร้าไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เสื้อบอล
เสื้อบอสต้องสั่งอะไรครับ ลิปครับ
ลิปห้า
คลิปห้าแท่งรับไปเลย
เสื้อหนึ่งตัวก็คือตัวนี้มีสีขาวกับสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ระบุระบุสีระบุไซส์ได้ครับ ก็คือลิปตัวนี้เนาะ
แต่ถ้าไม่ระบุมาเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะค้าไปให้ใต้คลิปครับ ได้ครับพี่เนมครับ ขอโทษครับ
ไปลิฟต์เลยไหมไปลิฟต์ก่อนไหม
เสื้อเติมเกย์สวยมาก
อ่ะเรา
ใช่ตัวนี้สวย
เราวนเราวนมาที่ลิฟต์ไหมแบบสลับปรับเปลี่ยน อ่ะลิฟต์เราก็มีห้า
ต้องเสือใส่ไซส์อะไรเสือใส่เอ่อ
ยังไม่ขายไม่ขาย
L ป่ะพี่
เสือใส่ XL ครับ
ลิฟต์เขายังไม่ขายเขายังไม่ขายลิฟต์
อ๋อเขามีเวลาเขา
อ่ะเรามาลิฟต์ไปดีกว่าเดี๋ยวน้องน้องอะไรนะ
L L D อ่ะ แปลว่าแบบ L D นี่แม่
แอมมี่
L L D นี่
พี่แดนเฉลยได้ยัง LD แปลว่าอะไร พี่แดนเฉลยได้ยัง
อย่าอย่าเพิ่งปล่อยจะเพิ่งปล่อยลิฟต์ครับ
ฮะอย่าเพิ่งไปลิฟต์เอา
เอา
ยังบอปล่อยเด้อลิฟต์
พี่โอ
ปลาล่าก่อนปลาล่าครับอันนี้ก่อนมะขามเด้อมะขามมะขามมะองุ่น
องุ่นเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ปลาร้า98 แล้วค่ะ
แม่
ว้าว
อีกสอง
ขออีกสอง
ได้สองออเดอร์
อะ เดี๋ยวขอปักปลาร้าก่อน
ขออีกสอง ขออีกสองเด้อ
สองเด้อสองเด้อ
สองเด้อสองเด้อ ขอเป็น L แม่นะคะ ได้ครับ
ใช่
ขอเบิง L
ขอเบอร์ L ว่ะ
เบิง L ไหมค่ะ
เบิ้งแอล
เบิง L แม่ค่ะ
เบิ้งแอล
ยายแล้วข่าวแล้วค่ะ
บ่ไหวเด้อ
อันไหนจ๊ะ
เขาบอกว่าครับรอกดลิฟต์ได้เลยครับแป๊บนึงครับ
อีลา กดก่อนสองออเดอร์นานๆยายซีโซ L ก็ได้ กดก่อน
เตรียมรถมารับยายด้วย
<laughs>
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ซื้อสินค้าหมายเลข
ซื้อสินค้าหมายเลขสองโอ้ มินแดนเซอร์ลำไยซื้อสินค้าหมายเลขสองคืออะไรอ่ะ
มันจะให้มันจะให้ยายเต้น
เอาเหรอ
มันเตรียมจะให้ยายเต้น
สินค้าหมายเลขสองของเราคืออะไรอ่ะ
ไม่ถ้าก่อนที่ยายจะเต้นขอองุ่นหรือว่า อะไรนะมะขาม
มะขาม
แม่แต่คุ้ม
มะขาม
ก่อนออเดอร์
จริง
อ่า ขอ
ขอ
ๆร้อย
20 ออเดอร์
ไม่เยอะ ขอยี่สิบออเดอร์
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาทได้ไปเลยอย่างนี้
ห้าร้อยกรัมถุงละห้าร้อยกรัม
ถุงถุงละถุงละห้าร้อยกรัม ราคาถุงละร้อยห้าสิบบาทให้ไปอย่างนี้
คุ้มมากถุงใหญ่ๆห้าร้อยกรัมครึ่งโลนะคะ
คุ้มมาก จริงๆ
กับแก้ม
ยายแรมเต้นไง
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เหลือแค่องุ่นแล้วก็มะขามนะคะพี่ๆค่ะมะม่วงหมดแล้ว
มะม่วงหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ นี่
ใครทานก็ทานนะคะ
บอสเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาแป๊บ
อย่างนี้เหรอ
สงสัยกินเยอะเกินไป
เออ กินเยอะจริง
เพราะเราเอามาจากเชียงใหม่
แกมกดเลยครับ สั่งลิปไปแล้วห้าแท่งหาตรงหมายเหตุระบุไซส์และเสื้อไม่ได้นะครับเออมันมีมันมีหมายเหตุให้เขียนป่ะครับ
อ๋อเขาแม่คงสอน
เหมือนมีนะ
จริงๆ
เหมือนเคยสั่งของแล้วมันเหมือนเหมือนมีหมายเหตุให้เขียนนะครับ
ใช่แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพัก
เดี๋ยวราคาไปให้
สมแขวกับแก้มที่นี่บอกเลยว่าแซ่บ
อร่อย นี่เวปาร์ตี้นี่เลย ต้องอันนี้
กดองุ่นมาหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ
พอดีไม่อยากได้สีดำไซส์ XL อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวไม่เต้นกดฟังแล้วแป๊บหนึ่ง
เขาเต้นเขาเต้นยังไงเพลงนี้ เขาเต้นยังไง
เน้น
เอาเหรอ โอ้อะไรวะเอาเต้นมันจะไม่เปิดอ่ะ
ได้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 
มันมันยังไงก่อน
ซีโอเนมค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ
อย่างนี้ก่อนนะ
พี่เนมเขาปล่อยไปแล้ว
เอ๊ะเอาหมุนแล้วก็อย่างเงี้ยนะเออเออเออโอเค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 เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
เออแก้วมังกรซียูแก้วมังกร แม่ค้าออนไลน์ยี่สิบสี่นี่กดกด ล็อกบุ๊กไปเลยเนี่ย มิจจี้เนี่ย
มิจจี้เออมิจจี้
ไปทำงานทำการไป
เอาห้ามพูดว่าค่ะ อ่า เดี๋ยวจะเอาไปให้ค่ะ
อ่า มาครับ นี่ห้า
อะไรนะ
ยัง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 
ยังยังยัง
ฝึกเฉยๆฝึกเฉยๆยัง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 
เดี๋ยวรวมไปให้นะครับสั่งไปแล้วค่ะอยาก
ยังยัง
แม่แม่ค่ะช่วยกันกดหน่อยได้ไหมคะ
ได้เสื้อทำไงล่ะคะโอนเงินเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ขออีกยี่สิบบ้านเดี๋ยวยายแล่มเต้น
ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
หนูขอหมดเลยได้ไหมอ่ะ มันเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ เหลืออีกคน
มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือไม่เยอะเหลืออย่างละไม่ถึงห้าสิบ
เหลือเหลือ เหลืออย่างละ
เออ
แม่แม่เหลืออย่างห้าสิบเอง
ขอหมดเลยดีกว่า วันนี้แปดแปดด้วย
เดี๋ยวขอลองขอลองซิ
สั่งไปแล้วค่ะน้ำปลาร้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่จะบอกว่า
ไม่ลอง
เหลือไม่เยอะครับประมาณห้าร้อย
อ๋ออ๋อคิดว่าจะเปิดเมื่อกี้
เปิด เปิดอะไร
องุ่นนะคะทุกคนค่ะ
มันติดมันติดมันติด
มากนะครับแค่แบบร้อยห้าสิบ
ใช่
ไม่แล้วมันไม่ถึงสองร้อยบาทเลยนะปกติขายกันนะสองร้อยกว่าบาทนะครับ
บาทกับแบบพริกเกลือถุงหนึ่งเบลเลอร์เลยอะ
ปกติ 200 อัพนะ
ทุกคน
วันนี้ขายแค่ 150 บาทองุ่นดองคืออร่อยมากองุ่นดองต้นทุนคือมาแพงกว่าทุกตัวเลย แต่ว่าวันนี้อ้อขายให้ในราคาที่
flash sale ไหมคะลิฟต์วันนี้
เท่ากันนะคะ 150
วันนี้ไม่น่ามี flash sale ครับ แต่ว่ามีโปรโมชั่นให้
แม่แม่ค่ะช่วยให้หมดทีนะคะองุ่นเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวกว่าองุ่นก็ผมนี่แหละครับ
เปรี้ยวกำลังดีอะอ้อว่าเปรี้ยวกำลังดี
กำลังดี
ถ้าถามว่าองุ่นหวานไหมองุ่นมันไม่หวานทุกคนมันเปรี้ยว มันแบบเปรี้ยวปากอะ
เปรี้ยวอยู่เปรี้ยว
ถ้าคนท้องนี่คือแบบชอบเลย
คือ คือถ้าขับรถอยู่
แก้ง่วงนะคะ
ใช่ แล้วก็กินอร่อยเลยแป้งง่วงด้วย
แล้วถ้าขับเรือกินได้ปะ
flash sale ไหมลิปปกติ 350 วันนี้เหลือแค่
ครับพี่บอย แล้วขับเรือกินได้ปะ
159นะคะ
ขับเรือก็กินได้ค่ะ
วิสีนี้สวยนี่เบอร์อะไรเบอร์สาม
แม่แม่ค่ะ ช่วยช่วยช่วยกันกดหน่อยนะคะ จะได้จะอันนี้ให้มันหมดตะกร้าแตกทีนะคะ อยากเห็นตะกร้าแตก
หวายพี่คนนี้แอบกดลิฟต์ไปแล้วเขาบอกว่ามีคูปองเราได้ราคาไม่เหมือน
แล้วแล้วพี่อาร์ตล่ะครับ
ไม่รู้พี่อาร์ตไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เพื่อนได้ หกร้อยเก้าบาท ปกติมันเท่าไหร่อ้อ
อืม ปกติลิปห้าแท่ง 750
หวายแรงมาก
พี่คนนี้กดได้ 609 บาท
อ๋อ ได้หกร้อยเก้าหกร้อยเก้าโอ้
แรงมาก
นี่ไงค่ะ
ราคาดีมากครับทุกคน
ที่แปดแปดเนี่ย
จริงๆ
ที่แปดแปดเนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ไง โปรโมชั่นดีๆที่เรา
มันดื้อตรงนี้องุ่นเปรี้ยวไหมคะนิดหน่อยครับ
ให้ไง
ใช่ครับ
กำลังกิน
แม่แม่ค่ะ ช่วยกันกดให้ตะกร้าแตกที นะคะ
flash sale ไหมคะลิฟทำไมเสื้อ ได้ถูกจังวะ
เอาก็พี่ทำโปรย
ไม่เขาอาจจะมีคูปองต่างหากที่แบบเขาสั่งของอยู่แล้วหรือเปล่า
เออมีคูปองหรือเปล่า
น่าจะเป็นโปร
ใช่
8.8 นะ
เอาออรีบกดเลยทีเนี้ย
ใช่
ใครกดไม่ทันนะครับ วันนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับผมเป็น 8.8 นะครับ ได้ทั้งเสื้อนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยใครกดน้ำปลาร้าไปนะครับผมก็ได้รับนะครับขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใครที่กดแคปหมูไปนะครับผมก็จะได้รับเสื้อเติมเกย์ไปนะครับผม
จะได้เสื้อเติมเกย์ ใช่แค่หมูห้ากระปุกหยิบ
และใครที่กดลิฟต์ชบาไปวันนี้นะครับไฮชบาวันนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ กดไปนะครับ 5 แท่งนะครับผมได้รับเสื้อบอส LD กันนะครับผมนี่
พูดแบบติดสำเนียงอีสานหน่อย
LD
LD
LD ไม่ใช่คนอีสานนะพูดไม่ค่อยถนัด
ลิปห้าแท่งได้ห้าร้อยแปดสิบหกอุ้ยตาย
โอ้ปกติ
อันนี้ได้
โอ้
อันนี้เกทับเวอร์
ห้าแปดหก พี่สมัยได้ห้าแปดหกนะครับ
อันนี้เกทับเวอร์
ของแม่กดไปเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทโอนแล้วขอบคุณครับแม่สอน
อ๋อ อันนี้แม่น่าจะไม่ได้อันนี้ไหมครับ
เจ็ดร้อยห้าปกติอะที่เนมบอก
เออ อันนี้คืออันนี้คือราคาปกติแสดงว่ามันไม่ได้ของแม่ไม่น่าจะไม่โดนคูปองใช่ไหมครับ
อันนี้คือราคาปกติก็คือ ใช่ อันเนี้ยที่เนมบอกก็คือลิปห้าแท่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อือหือ
ใช่ไหม แล้วเสื้อถ้าขายนอกอะห้าร้อยเก้าเก้า
เอาจริงแค่นี้ก็คุ้มแล้วแม่
คุ้มแล้วเออ
ใช่ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้ว
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ